ครับผมเพื่อนๆครับผม สวัสดีงามๆยามเย็นๆนะครับผม วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศ ตรงถนนสายสองอีกที่หนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็คือ Runway 88 นะครับผม เพื่อนๆน่าจะสงสัยกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงมาทำคลิปตรงนี้ในวันนี้นะครับผม ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะครับเดิมทีเป็นของ นี่ครับ เจ้าของแบรนด์ แมคโดนัลด์นะครับผม แต่วันนี้เขาก็ได้ คืนพื้นที่แล้วก็มี คือมีการทำแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับผม ผมก็เลยจะมาถ่ายแนะนำให้เพื่อนๆที่เตรียมตัวจะเข้ามาเที่ยวเมือง Pattaya นะครับผม เป็นแลนด์มาร์คที่ เรียกได้ว่าระดับโลกเลยนะครับ Runway 88 หรือว่า Runway 88 นะครับผม มีพื้นที่ให้เช่าจำหน่ายอาหารนานาชาติเลยนะครับผม ถึงตรงนี้แล้วก็บอกได้เลยว่า เมือง Pattaya ของเรา เมื่อกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ก็เตรียมตัว รับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเข้ามากันได้เลยนะครับผม มีหลายโครงการที่ทางเมือง Pattaya ได้ทำอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดิน นะครับ แล้วก็โครงการเกี่ยวกับการปรับภูมิทัศน์ ชายหาดต่างๆ แต่ที่เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นในภาพก็คือ ห้างร้านต่างๆตอนนี้ก็ปิดแบบสนิทเลยนะครับ มีแต่ติดป้ายให้เช่าให้เซ้งกันนะครับผม เพราะว่า เป็นวิกฤตหนักของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้ามาชมในโครงการกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ชะลอการก่อสร้างนะครับ เพราะว่าเพื่อการป้องกัน การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ต้อง มีการ หยุดการก่อสร้างก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เนี่ยครับผม แต่แทน <laughs> เป็นรุ่นไหนเอ่ยนะครับ พอดีไม่ถนัดเรื่อง เอ่อ เครื่องบินสักเท่าไหร่ น่าจะเป็นโบอิ้งใช่ไหม โบอิ้ง เท่าไหร่อ่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้จักรุ่นก็คือ ให้เข้ามาคอมเมนต์แนะนำด้วยนะครับผม เพราะว่าผมยังไม่รู้จริงๆ แต่ที่เรารู้ก็คือถ้ามีหน้าต่างแบบนี้ก็น่าจะเป็นหน้าต่างสองชั้น น่าจะมีสองชั้นแหละครับผม เอามาคือเครื่องบินเนี่ยไม่ใช่ว่าเครื่องบินแบบของเล่นนะเพื่อนๆนะจะเข้าใจผิดนะ <laughs> อันนี้ของจริงเลยนะครับ แต่ว่าน่าจะปลดระวางจากจากการใช้งานแล้วก็เลยเอามา ซื้อเจ้าของเจ้าของก็เลยซื้อเอามาทำเป็นร้านอาหารเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ เข้ามา เยี่ยมชมบรรยากาศกัน ก็ต้องรอนู้นแหละครับ สร้างเสร็จนั่นแหละครับผม สวยงามมากนะครับ ถ้าสร้างเสร็จน่าจะสวยงามกว่านี้นะครับผม Runway 88 โอเคครับเพื่อนๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ หากเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง street food Ontour ไว้นะครับผม ผมก็จะได้ ทำคลิปดีๆและมีประโยชน์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับ ถือว่าเป็นการรีวิวเมือง Pattaya ให้เพื่อนๆที่จะเข้ามา ท่องเที่ยวในเมือง Pattaya ได้ รับ ทราบสถานการณ์ในปัจจุบันด้วยนะครับผม โอเคครับ ลาไปก่อนครับเพื่อนๆครับผม สวัสดีงามๆครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม